วิธียกเลิกแผน Adobe แบบสัญญารายปีที่ผ่อนจ่ายเป็นรายเดือนนะครับสำหรับคนที่ยกเลิกไม่ทันภายใน สิบสี่ วันนะครับ ก็คือถ้ายกเลิกภายใน สิบสี่ วันเนี่ยเราจะได้เงินคืนนะครับ สามารถยกเลิกได้ แต่ถ้าเลย สิบสี่ วันไปแล้ว เราสามารถยกเลิกได้เพียงแต่ว่าเราจะไม่ได้เงินคืน แถมเรายังเสียค่าสัญญาด้วยนะครับ แต่ว่าผมมีวิธีที่เราสามารถยกเลิกหลังจากที่ผ่านไป สิบสี่ วันแล้วเนี่ยสามารถยกเลิกได้และก็ได้เงินคืนด้วยนะ สามารถที่จะทำการยกเลิกได้ทุกแผนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแผนแบบโปรแกรมทั้งหมด หรือว่าจะเป็น Photography อะไรพวกนี้นะครับ สามารถใช้วิธีนี้ได้ ให้เรานะครับเข้าไปที่หน้า Adobe นะ แล้วก็ไปที่โปรไฟล์ครับ แล้วเลือก View Account นะครับ เมื่อมาหน้านี้นะครับ ก็ให้เราไปที่ Manager Plan ครับผม ในตัวอย่างนี้ผมจะลองทำกับแผนแบบ Photography Plan นะครับ แต่สามารถที่จะทำกับแผนที่เป็นแบบว่า all โปรแกรมได้นะสำหรับคนที่สมัครแบบโปรแกรมทั้งหมดก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เหมือนกัน ต่อไปให้เรากดที่ cancel your plan ครับ อ่า ก็จะมาหน้านี้นะ เขาก็จะถามว่าเราจะยกเลิกเพราะเหตุผลอะไร เราก็เลือกไปนะครับ ผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็เราไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาบ่อย แต่เราสามารถเลือกตามเหตุผลที่เราต้องการได้เลยนะ แล้วก็กด continue ครับ ทีนี้เขาก็จะถามว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแผนไหม ให้เรากด change my plan นะครับ ก็คือทำการเปลี่ยนแผนนะ เขาก็จะมาหน้านี้ก็คือจะมีแผนให้เราเลือกว่าเราอยากจะเปลี่ยนแผนเป็นแผนอะไร ซึ่งอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราก็ค่อยยกเลิกทีหลังได้นะ ซึ่งอันนี้ให้ทำการเปลี่ยนแผนไปก่อนนะครับ ถ้าเป็นแผนแบบถ้าเราสมัครแบบ Creative Cloud แบบ All App อยู่แล้วเนี่ย ก็ให้เราเปลี่ยนเป็นแผนพวก Photography Plan อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นกด select this plan ไปนะครับ ก็จะขึ้นบอกด้วยว่าเราจะได้เงินคืนนะครับ ตามราคาแผนที่เราจ่ายไปก่อนหน้านี้ แต่ถ้าเราใช้ไปนะครับ อย่างเช่นเราสมัครแผนก่อนหน้านี้ แล้วเราใช้ไปสัก สองสาม วันอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้เต็มจำนวนนะครับ ก็จะหักตามที่เราได้ใช้ไปนะ แต่ว่าก็จะยังได้คืนอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าจะไม่ได้เต็มจำนวนเท่านั้นเอง จากนั้นก็กด confirm ไปนะครับ ทีนี้เขาก็จะทำการเปลี่ยนแผนให้เราแล้ว ต่อไปก็จะทำการยกเลิกแผนตัวใหม่นี้นะก็ให้เราทำเหมือนเดิมครับ ให้เราเข้าไปที่หน้า Adobe นะครับ แล้วก็ไปที่โปรไฟล์ของเรา Manage Plan นะครับ แล้วก็ทำการ cancel your plan นะครับ เลือกเหตุผลเหมือนเดิมครับ ว่าเราจะทำการยกเลิกเพราะอะไรนะ กด continue ครับ ทีนี้พอมาหน้านี้นะครับ เราก็จะไม่ไม่เปลี่ยนแผนแล้ว เราจะทำการยกเลิกแผนครับ ก็ให้เรากด no thanks นะครับ ทีนี้เขาก็จะบอกเราว่าเราจะเสียอะไรไปบ้างนะ ระหว่างที่เรายกเลิกแผนตัวนี้ ก็กด continue ไปครับพอมาหน้านี้เขาจะมี offer มาแนะนำนะครับ เราสามารถที่จะเลือก offer แบบใช้ฟรีได้ หกสิบ วัน โดยที่เราไม่เสียเงินนะครับ อันนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ แต่ถ้าเราอยากยกเลิกตอนนี้ก็กด no thanks ไปครับ เขาก็จะบอกครับว่าหลังจากที่เรา cancel plan ไปแล้วเนี่ย เราก็จะได้เงินคืนนะครับ ถ้าเรายกเลิกภายใน สิบสี่ วันเนี่ย เราก็จะได้เงินคืนเต็มจำนวนภายในไม่เกิน ห้า วันทำการนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ กดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ